เรื่องผมวันนี้ก็จะพาไปเที่ยวชมโรงแรมกันบ้างครับ ด้วยความที่ผมเนี่ยก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไปลงพื้นที่ต่างๆ อยู่บ่อยครั้ง ก็ทำให้มีโอกาสได้สัมผัส โรงแรมที่พักต่างๆ หลายรูปแบบ อย่างวันนี้จะพาไปชมสัก3ที่ 1 โรงแรมแซนดูนเจ้าหลาวบีชรีสอร์ทอันนี้ที่เมืองจันทร์จังหวัดจันทบุรีติดโรงแรมเจ้า
อืม
ทะเลเจ้าหลาว
โอ้โหภาพเมื่อกี้สวย
สวยงามมาก 2 นะครับ
ครับ
ก็ไปสำรวจตรวจสอบที่แรกก่อนคือโรงแรม แซนดูนเจ้าหลาวบีชรีสอร์ทนะครับนี่ครับก็ทางผู้บริหารก็มาพาผมมาสำรวจดูครับตั้งแต่จุดแรกนะครับจะเห็นได้ว่าโรงแรมยุคใหม่เนี่ยเขามีการออกแบบที่ผมคิดว่าจะเป็นโมเดลที่ดีนะครับคือเจ้าของ
อืม
เข้าใจตระหนักถึงความสำคัญจำเป็นว่าเรื่อง friendly design เรื่องอารยสถาปัตย์เนี่ยปัจจุบันมันเป็นไฟบังคับทางกฎหมาย
ครับ
แต่ยิ่งกว่าไฟบังคับทางกฎหมายเนี่ยนะครับเรายังมีเรื่องของกฎกติกาสากลในเวทีโลกนะครับการที่แขกต่างบ้านต่างเมืองโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามาเนี่ยเขาเห็นว่าบ้านเมืองเรามีการออกแบบที่เจริญก้าวหน้าพัฒนา
อืม
ให้บริการได้ครอบคลุมทุกกลุ่มวัยทุกสภาพร่างกายเนี่ยเขาก็จะพยักหน้ายอมรับว่าโอ้
อืม
yes
อืมอื ม
Thailand very good อย่างนี้นะครับนี่คือ ความจำเป็นของเมืองท่องเที่ยวระดับโลกของประเทศไทย
ครับ
นี่นะครับแล้วดูฮะ ที่โรงแรมแซนดูนเจ้าหลาวบีชรีสอร์ทเนี่ย แม้แต่ตะแกรงเหล็กปิดท่อระบายน้ำนะครับหลายคนเนี่ยมองข้าม อย่างกทมเราก็มีปัญหาอยู่หลายจุดนะครับ
ครับ
ผมเคยไปดูที่สี่แยกราชประสงค์เนี่ยตะแกรงเหล็กปิดท่อระบายน้ำเนี่ยผมกลัวช้างจะตกไปเหลือเกินครับ อย่าว่าแต่คนตกเลยครับไอ้ซี่เหล็กมันห่างมากครับ
เออเออ
อันนี้ไม่ว่ากันแบบโบราณแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมว่าต้องปรับปรุงแก้ไข
ครับ
เป็นต้นแต่ดูที่นี่ครับอันนี้เนี่ยคุณเกียรติวัฒน์ที่เข็นพาผมสำรวจเลยครับ เขาบอกว่า เป็นคนสั่งให้ช่างทำขึ้นมาเองเลยครับ
อืมไอ้ตะแกรงเหล็กนั่นเหรอฮะ
ตะแกรงเนี้ยดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่ที่จริงเรื่องใหญ่มากเพราะว่าพ่อแก่แม่เฒ่าหรือเด็กเล็กเนี่ยเข็นไปพ่อแม่ดูวิวเพลินนะหัวทิ่มครับ
อ๋อ ใช่ใช่ อันนี้ไม่มีทางล้อตกลงไปเลย
ถูกต้องครับอันนี้ต่อให้จะพยายามยัดลงไปก็ยัดไม่ลงครับ
อืม
เพราะเขาเอาตะแกรงมาแปะๆเลยครับนี่ความหมายของตะแกรงทะแยงที่แท้จริงครับ
ครับ
นี่ครับก็ขอขอบพระคุณนะครับดีไซน์เก๋ๆจากเจ้าของโรงแรมและโดยรวมนะครับโรงแรมนี้นะครับที่เห็นสวยงามตะการตาอลังการเนี่ยเพราะว่าคนออกแบบนี้ไม่ธรรมดานะครับ เข้าใจว่าคุณกนกกับคุณธีระคงจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับ
อะไรฮะ
คือ
อาจารย์เอกพงศ์ครับ
อ๋อ
เอกพงศ์ตรีตรง
ใช่ครับคณบดีมัณฑนศิลป์รายการอยู่สบายนะครับ
รายการอยู่สบายรายการที่โอ้โหอยู่กับเรามาหลายปีมาก
นี่ครับ โอ้โหอยู่หลายปีแน่นปึกครับแล้วก็ซึมซับเรื่องของ friendly design อารยสถาปัตย์ดังนั้นก็เลยไปช่วย นะผสานความคิดของเจ้าของนะครับให้เป็นจริงว่าอยากจะเป็นโรงแรมที่รับนักท่องเที่ยวได้ทุกวัยทุกสภาพร่างกายสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียมดูฮะ
ครับ
ทางลาดเนี่ยเจ้าของบอกว่าย้ำกับคนออกแบบกับทีมอาจารย์เอกพงศ์ว่าต้องเชื่อมโยงไปได้ให้ทั่วทุกจุดครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นปัญหานะครับส่วนใหญ่เนี่ยการออกแบบตึกอาคารสถานที่ของประเทศไทยยุคปัจจุบันนี้แม้ว่าจะเจริญก้าวหน้ามาตามยุคตามสมัยก็ตามที
ครับ
แต่ด้วยความเคยชินกับการออกแบบเดิมๆนะฮะจะเอาบันไดเป็นตัวตั้งหรือมีทางลาดเพราะไฟบังคับทางกฎหมายเนี่ยก็มีเฉพาะจุดเฉพาะที่ขาดการเชื่อมต่อเชื่อมโยงกัน
อืม อืม
ดังนั้นต้องขอขอบพระคุณนะครับ ผู้บริหารโรงแรมแห่งนี้เนี่ยวิสัยทัศน์ยาวไกลจิตใจสูงส่งนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจของเขาโดยตรงครับอันนี้ห้องพักดูฮะ
ครับ
ห้องอาบน้ำในห้องพัก
อืม
ผมก็บอกเจ้าของไปว่าโรงแรมเนี่ยนะครับเวลาคนที่ใช้วีลแชร์จะเป็นพ่อแก่แม่เฒ่าโดยเฉพาะผู้พักฟื้นสุขภาพหรือผู้พิการเข้ามาอาบน้ำเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะนั่งอาบตรงชักโครกครับ เพราะอะไรไม่รู้ไหมครับไม่ต้องย้ายตัวบ่อย
อ๋อ เออมีที่นั่งได้
พอย้ายตัวบ่อยมันอันตรายครับคุณนกเคยมีอาม่าตอนชราภาพเข้า
อืม อืม
ครับ
ใจดี
อืม
คนแก่คนเฒ่าเนี่ยอย่าให้ย้ายตัวในห้องน้ำบ่อยมันอันตราย
อืมอืม
พลาดพลั้งมาเนี่ยชีวิตเปลี่ยนวินาทีนั้นนะครับ
ใช่
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขานั่งชักโครกปุ๊บเนี่ยให้อยู่ตรงนั้นจุดเดียวเป็นหลักก่อน
ครับ
อืม
แล้วเอาสายเนี่ยสายฝักบัวเนี่ยย้ายมาใกล้ตัวง่ายกว่าอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เขาทำแบบนี้
อ่า อ่า สายฉีดก้นเนี่ยนะหรือว่าสายอาบน้ำอ๋ออ่าอ่า
ไม่ใช่ฝักบัว อาบน้ำสายอาบน้ำ คือนั่งอาบบนชักโครกอะครับ
อ่าใช่ฮะ
นี่ฮะ
ต้องมีที่นั่ง
ถูกต้องเลยครับนี่ครับแล้วห้องพักตอนนี้ก็แม้ว่าจะยังไม่ 100% แต่น่าเสียดายนิดนึงที่เจ้าหลาว แซนดูนเนี่ยห้องวิวสวยสุดคือห้องริมทะเล
แล้ว
ไม่เจอก่อนจะบอกอาจารย์เอกว่าใส่ friendly design เข้าไปให้เยอะๆเลย
เออ
อันนี้ยังเป็นห้องคนปกติพักไงฮะ
อืมอืม
ห้องวีลแชร์ไปอยู่ตึกหลังซะนี่
อืม
อืม
แต่ไม่เป็นไรครับผมบอกเจ้าของแล้วว่าให้ค่อยๆปรับปรุง
อืม
ให้โรงแรมแห่งนี้เนี่ยเป็น First Class 5 ดาวของระดับโลกเลยนะครับ
อื
อืม
ม
ไปฟังเสียงหน่อยนะครับ
ครับ
ทางเข้าเนี่ยเราก็จะจัดบริเวณของที่จอดรถนะสำหรับวีลแชร์โดยเฉพาะเลยอยู่ด้านหน้านะฮะ เข้ามาทางด้านอาคารนะฮะอาคารใหญ่เนี่ยก็จะมีทางลาดนะฮะทางลาดที่เราดีไซน์เอาไว้เนี่ยในองศาที่เหมาะสมสำหรับวีลแชร์ซึ่งสามารถขึ้นด้วยตัวเองได้โดยไม่ต้องมีคนพยุงก็ยังขึ้นมาได้นะฮะห้องน้ำนะฮะที่มีขนาดใหญ่กว่าห้องน้ำปกติวีลแชร์เนี่ยสามารถเข้าไปหมุนได้รอบตัวไม่ว่าจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวาทำให้ผู้ที่ใช้วีลแชร์เนี่ย สามารถช่วยตัวเองได้นะฮะเราก็จะมีทางต่อเชื่อมให้โดยตลอดนะฮะตรงนี้เนี่ยเราได้คำนึงถึงความสะดวกสบายนี้เป็นอย่างมากแม้ว่าเราจะต้องลงทุนเพิ่ม
ครับ
ไปจากปกติแล้วนะฮะแต่เรามีความตั้งใจที่จะทำนะฮะโรงแรมเราให้สอดคล้องหรือเข้ากับอารยสถาปัตย์เพื่อจะอำนวยความสะดวกสบายให้กับแขกที่มาพักครับ
จันทบุรีประเทศไทย
จันทบุรี ประเทศไทย
เมืองอารยสถาปัตย์
เมืองอารยสถาปัตย์เย้
นะครับว่าเราพร้อมแล้ว
เยยาวไปนะเยยาวไปยาวไปนิดนึงครับ
เยยาวเลย นี่ครับต้องขอขอบพระคุณนะครับทั้งนักออกแบบโดยเฉพาะเจ้าของโรงแรมสถานประกอบการที่มีความคิดความอ่านล้ำหน้าก้าวหน้าทันสมัย แล้วก็เรื่องนี้ Friendly Design อารยสถาปัตย์เนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งธุรกิจของท่านเองในการขยายตลาดไปสู่กลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มครอบครัวทุกวัยว่ามาพักได้ สะดวกปลอดภัยใครก็อยากมาพักอยากเอาเงินมาให้นะครับขอให้สะดวกสบายปลอดภัยก็แล้วกัน
ครับ อืมอืม ครับ
นะครับแล้วก็ยังเป็น CSR องค์กรที่ยิ่งกว่า CSR องค์กรเนี่ยนะครับคือเป็น CSR ของประเทศไทยครับ
อืม
นี่แหละครับช่วยกันเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศชาติด้วยการช่วยกันพัฒนาการออกแบบที่เป็น Friendly Design กับคนทุกวัย
ครับ ครับ
ดูฮะห้องน้ำผู้หญิงนะครับเขาคิดถึงขนาดที่ว่ามีโถปัสสาวะเด็กชาย
อืม
อ๋
เวลาคุณแม่ลูกเล็ก
อืม
อ
เนี่ยฮะ
ลูก
เออ
ผมเคยไปสนามบินสุวรรณภูมิฮะ
ละเอียดมาก
มีลูกเล็ก
อืม
จะเข้าห้องน้ำไม่มีโถปัสสาวะเด็กนะครับ
อืม อ่า
อืม
นี่ครับสุวรรณภูมิช่วยดูที่นี่เป็นตัวอย่างหน่อยก็ดีครับ
ครับ
ครับ
ช่วยกันพัฒนาคนละไม้คนละมือนะครับ
เอาละฮะเช้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ